เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อช่วยรวบรวมข้อมูล เพื่อช่วยในการตัดสินใจในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น เรารวบรวมข้อมูลจากความน่าจะเป็นของแต่ละสำนักต่างๆ เราไม่ได้หลอกหรือลวงให้ผู้อื่นเข้าใจผิด ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมาย แนวทางที่นำเสนอเป็นเพียงแนวทางตัวเลขเท่านั้น แนวทางรอบของวันที่ 2 พฤษภาคม 2567 นะครับ โค้งสุดท้ายนะครับ ถ้า 9 มานะครับ ก็ 90 91 95 96 นะครับสำหรับใบนี้นะครับ ไปดูแนวทางใบต่อไปนะครับ ใบต่อไปจะเป็นเลขล็อกนะครับ ประจำวันที่ 2 พฤษภาคมนะครับนำมาฝากเหมือนเดิมนะครับ รอบนี้ให้ 584 95 69 แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูนะครับแนวทางของแอดเต๋านะครับ รอบนี้เป็นชุดเหนือมานะครับ ให้เด่น 9 มา 297 295 292 695 095 795 92 95 97 กันจะเป็น 42 นะครับ แนวทางของอาจารย์เต๋านะครับงวดประจำวันที่ 2 พฤษภาคมนะครับ ไปดูแนวทางใบต่อไปนะครับ เป็นปริศนากุมารสร้างบุญนะครับ รอบนี้ปู่เขียนตัวเลขให้มาเป็น 8301 มานะครับ ก็จะมี 920 902 นะครับ ไปดูคำใบ้ปริศนานะครับ ปริศนารอบนี้มีอยู่ว่า ไก่ฟักไข่2 สัปดาห์ เป็ดบินมาไก่ตกใจนะครับ ใครที่แปลความหมายปริศนาได้นะครับ ก็ลองดูลองเดาดูนะครับ ลองแปลดูแล้วกัน ตรงที่ไก่นะครับอยู่จะเป็นเลข 8 นะครับ สังเกตดูทางด้านล่างนะครับ เป็ดก็ 8 นะครับ ไก่ 9 ไหมนะครับ